มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวในโลกที่สามารถรับรู้และสร้างสรรค์ศิลปะได้ ศิลปะจึงมีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์อย่างมหาศาล เพราะมีส่วนช่วยเสริมสร้างจิตใจของมนุษย์ให้สูงขึ้น กล่อมเกลาจิตใจให้อ่อนโยน ทำให้เกิดความกลมกลืน มีความรักต่อกัน และยังเป็นเครื่องมือสนองความต้องการทางอารมณ์และจิตใจ ระบายถ่ายทอดความคิด ความรู้สึก จากมนุษย์ สู่มนุษย์ ปัจจุบัน ศิลปะได้ถูกนำมาใช้ให้เกิดผลบวกในหลายพื้นที่ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่พัฒนาแล้วหรือด้อยโอกาส มีข้อพิสูจน์ที่แสดงให้เห็นว่า ศิลปะสามารถทำให้มนุษย์ได้รับการพัฒนามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ้างงาน การมีส่วนร่วมในสังคม รวมถึงการพัฒนาในด้านอารมณ์ พฤติกรรมการใช้ชีวิต เยียวยาความรู้สึก Thailand Biennale Korat 2021 มหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติครั้งที่ 2 ของประเทศไทย ด้วยความมุ่งหวังที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงทางสังคม ให้เจริญขึ้นจากจิตใจที่มีความเกื้อกูลของคนในสังคม และยังคงดำรงรักษาคุณค่าทางศิลปะวัฒนธรรมอันงดงาม มีความแตกต่างเป็นลักษณะเฉพาะ ซึ่งสิ่งนี้คือทุนสำคัญแห่งความภาคภูมิใจ และบ่งบอกตัวตนว่าเราเป็นใคร ผ่านผลงานศิลปะร่วมสมัยที่เปิดโอกาสในการสร้างสรรค์ จากการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ระหว่างชุมชนในพื้นที่กับศิลปินร่วมสมัยนานาชาติ สร้างผลงานศิลปะร่วมสมัยเฉพาะพื้นที่ Site Specific Installations เป็นงานศิลปะที่สร้างขึ้นในตำแหน่งที่เฉพาะเจาะจง ที่สร้างความท้าทายให้ศิลปินในการนำเสนอผลงานที่ต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมของพื้นที่เป็นสำคัญ ผลงานศิลปะทุกชิ้นจึงเต็มไปด้วยคุณค่าและควรค่าอย่างยิ่งในการที่จะเชิญชวนทุกท่านให้มาสัมผัสเที่ยวชม Thailand Biennale Korat 2021 ได้จัดเตรียมพื้นที่แสดงผลงานศิลปะร่วมสมัยที่อำเภอเมือง อำเภอพิมาย โดยมีศิลปินร่วมสมัยเข้าร่วมแสดงผลงาน 53 ศิลปินจาก 25 ประเทศ ในระหว่างวันที่ 18 ธันวาคม 2564 ถึง 31 มีนาคม 2565
โคราชพร้อมค่ะ
โคราชพร้อมครับ
โคราชพร้อมครับ
โคราชพร้อมค่ะ
โคราชพร้อมแล้วค่ะ
โคราชพร้อมแล้วครับ
โคราชพร้อม
โคราชพร้อม